ที่มทบ 45 ค่ะมณฑลทหารบกที่ 45 จัดกิจกรรมวิ่งตะลุยค่ายวิภาวดีรังสิตรุ่นที่ 3 ส่งเสริมสุขภาพที่ดีของกำลังพลและก็ประชาชน ไปจนถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในหน่วยทหารและการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ แรกตะวันนี้ค่ะที่ค่ายวิภาวดีรังสิตอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพลโทไพศาลนูสร้างแม่ทัพภาคที่4พร้อมด้วยพลเอกเกรียงไกรศรีรักรองประธานวุฒิสภาคนที่1พลตรีภสิทธิ์ชาเลขาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่45นายธีรุตสุภาวิบุญพ้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็รวมเป็นเปิดกิจกรรมงานวิ่งตะลุยค่ายวิภาวดีรังสิตรุ่นที่3นี่แหละก่อนจะรวมเดินวิ่งและก็มอบถ้วยรางวัลให้กับผู้แข่งขันได้โดยภายในงานค่ะมีผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ทหารกำลังพลประชาชนเข้ารวมว่าพันคนเลย
อืม บรรยากาศเมื่อที่เราเห็นเลยคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่ว่าเดินทางทางจากในและก็ต่างจังหวัดนะ
อืม
1,500 คนโนมารวมการแข่งขันวิ่งในครั้งนี้ค่ะ ก็จะมีประเภทชายยิ่งนะ ก็คือประเภทฟันรันระยะทาง 5 โล มินิมาราธอนระยะทาง 10 โล ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งเปล่าๆแล้วเขามีด้านซี่ด้านกันค่ะให้คนที่แข่งขันเนี่ยเก็บสติกเกอร์หรือว่า
อืม ค่ะ
checkpoint ใช่ไหมเพื่อเป็นสิทธิ์ในการลุ้นรางวัลรับถ้วยรางวัลนั่นแหละค่ะ
อ่า
และการนอกจากนี้ภายในงานก็มีจุดให้บริการนี่แหละน่าสนใจและน้ำดื่มอาหารนะคะแล้วก็มีจุดพยาบาลฟรีลอดงานกัน
ค่ะทางด้านพลโทไพศาลนูสร้างแม่ทัพภาคที่4ท่านก็บอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้นี่เกิดขึ้นจากการรวมแรงรวมใจจากหลายหน่วยงานค่ะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในหน่วยทหารและก็กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ตามนโยบายหลักของผู้บัญชาการทหารบกโดยรายได้เนี่ยค่ะมีการลั่งหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะนำไปซื้อจอภาพ LED ติดตั้งบริเวณหน้าค่ายวิภาวดีรังสิตเพื่อที่จะเผยแพร่ภารกิจกองทัพบกและก็สร้างความตระหนักรู้การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบนั่นเอง
อืม